อ๋อสองอ๋อสองคันสองดวง
ใช่มันมันบอกว่าเขาแถม
ตัวไรอ่ะ
เขาแถมแว่นอันนึง
เหรอ
ใช่ผมเลยว่ามันเป็นแว่นเปล่าๆอ่ะแบบอ่านอ่านหนังทรงหนังสืออะไรเงี้ยมันไม่มันไม่มันไม่กันแสงสีฟ้า
อืมเอากันแสงด้วย
ผมก็เลยใช่ผมก็เลยบอกว่าเสริมกันกันแสงไปด้วยพี่ห้าร้อยอ่ากระจายไป
ก็ดีนะ
แล้วมันแล้วมันกันแดดด้วยแต่ว่าออกออกแดดไปแว่นแว่นไม่ใช่สีดำ ผมเลยเออผมก็เลยว่าเออมีสองอันก็ดี อีกอันหนึ่งใส่ออกนอกบ้านอะไรเงี้ยอีกอันหนึ่งใส่ไว้ไว้ไว้ในบ้าน
อืม
เอาไว้ในบ้านใส่เล่นเกม
ดี อะอะไร อะไรหรอ อ๋อ เอ้ยเอิร์ธไข่นั้นอยู่ไหนวะไอไข่ที่เราว่าจะฟักกันอะ
อยู่ในตัวพี่ไง
ไม่มี
ไม่รู้พี่เอาไว้ไหน
น่าจะอยู่ในศพ ตอนแรกพี่เอาไว้ในกล่องกล่องในบ้านไง แต่มันพอมาดูกล่องที่มันอยู่กับไอ้ไข่มุกเนี่ยพอมาดูแล้วมันไม่มี
ไม่นั่นฟักกันเหรอ
แต่มันบอกว่ามันอยู่ได้เจ็ดวันอะถ้าเราไม่ทำอะไรมัน หุย กังหันลม
พี่เข้ายังเนี่ย
พี่เล่นอยู่เนี่ย
ผมอีกสักพักก่อนค่อยค่อยไปนี่เอาแว่นไปล้างให้แม่
อืมอืม มาถึงไงใหม่สักพักถึงจะเข้ามาใช่ไหม
ไม่เล่นตอนนี้เขาเล่นอยู่สักสักห้าโมงค่อยไปห้าโมงหกโมง
อ๋อ
นู่นน่ะไม่รีบหรอกพี่เล่นก่อนสักสองสามชั่วโมง
<laughs>
เอาแว่นไปล้างให้
เมื่อทำ
แม่จะได้เบิกเงินบริษัทจ่าย
เอาแว่นไปล้าง
แว่นแม่ไปล้างพี่เข้า เอ เค ใช่ไหม
ใช่
มันขึ้น โอ บี เอส